มาครับวันนี้อีซูซุมังกรขาวนะครับ TFR 90 สภาพ น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ 90%นะครับ เจ้าของรักษารถดีมากนะครับ น่าใช้เลยครับคันนี้ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ล้อแม็กอีซูซุคิ้วสเตนเลสสี่ล้อนะครับผม แล้วก็บันไดก็เป็นสเตนเลสนะครับ ภายในสวยเลยนะฮะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ ประตูไม่มีตกนะฮะ สีเงาทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะไร้ตำหนิเลย เครื่องสวยมากครับ บอกได้เลยว่าเครื่องสวยมาก ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม แห้งๆเลยนะครับ สนใจก็ผมอยู่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา 0861111781 เก่งชาเลฟยินดีรับใช้ครับผม สวัสดีครับ